คุณรู้ไหมว่าทำไม theicon Group จึงเป็นบริษัทขายของออนไลน์อันดับหนึ่งในประเทศไทย สิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นคือสิ่งที่พวกเราคิดพัฒนาและทำให้มันเกิดขึ้น และความสำเร็จทั้งหมดนี้ ควรจะเป็นของคุณ บริษัท theicon Group มุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ให้เป็นต้นแบบของการเป็นธุรกิจออนไลน์ที่สินค้าดี การตลาดดี ระบบการ training ดี โดยให้ความสำคัญกับความถูกต้องโปร่งใส สินค้าที่มีมาตรฐาน ผ่านการรับรองและตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เพื่อช่วยเหลือผู้คนให้มีสุขภาพที่ดี และชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะผลักดันให้ theicon Group เป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจอาหารเสริมสีขาวที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค ให้ความใส่ใจในการควบคุมคุณภาพและราคาสินค้า รวมไปถึงการคุมเข้มในเรื่องของการขายตัดราคา จึงทำให้ theicon Group เป็นแบรนด์ธุรกิจออนไลน์ที่เติบโตแบบก้าวกระโดด สร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ตอบโจทย์ผู้บริโภค สามารถครองใจและเข้าถึงผู้บริโภค จนได้รับรางวัลบริษัทธรรมาภิบาล และผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันสิบเก้า บริษัท theicon Group ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยคุณพอล วรัตพล วรัตวรกุล ประธานกรรมการ เริ่มต้นธุรกิจโดยมีเป้าหมายในการผลักดันอาหารเสริมที่รวบรวมสารสกัดเกรดพรีเมียมจากทั่วทุกมุมโลก ภายใต้แบรนด์สินค้าบูม และเปิดตัวสินค้าบูมคอลลาเจน โดยมีดารานักแสดงและพี่น้องสื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก ปลุกกระแสในการบริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณภาพ และการซื้อขายผ่านระบบออนไลน์ จนนำไปสู่ก้าวสำคัญ ที่พลิกโฉมวงการธุรกิจออนไลน์ ด้วยการเปิดตัวแบรนด์กาแฟเพื่อคนรักสุขภาพ Room Coffee นอกจากนี้ บริษัท theicon Group ยังสร้างระบบที่ตอบโจทย์การซื้อขายออนไลน์ อย่างระบบ Dropship Fulfillment ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องออกไปส่งของให้ยุ่งยาก เพราะบริษัทจัดการให้ทั้งหมด ทำธุรกิจได้สะดวกสบายผ่านมือถือแค่เครื่องเดียว รองรับการเติบโตแบบก้าวกระโดด ด้วยการเปิดตัว theicon Warehouse โกดังจัดเก็บสินค้าขนาดใหญ่ วัสดุโครงสร้าง food grade ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล มีพื้นที่จัดเก็บสินค้ามากกว่า สามพัน ตารางเมตร มีระบบรักษาความปลอดภัยและ ซี ซี ที วี ควบคุมสินค้าด้วยระบบปิดที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและเช็คสต็อกสินค้าทุกวัน และสามารถรองรับสินค้าได้มากกว่า ห้า ล้านชิ้น พร้อมทั้งรองรับการสั่งซื้อผ่านระบบ e-commerce ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการจัดทำระบบ Back Office รองรับการชำระเงินในรูปแบบของ e-payment ช่วยให้ตัวแทนจำหน่ายและผู้บริโภค สามารถซื้อขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น theicon Group ทุ่มทุนกว่า สามร้อย ล้านบาท เพื่อรองรับการเติบโต และขยายโรงเรียนสอนทำธุรกิจออนไลน์ที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทย The Icon House โฉมใหม่ ขยายพื้นที่ห้องเรียน และเพิ่มพื้นที่การเรียนรู้ในการทำธุรกิจออนไลน์ ให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น พร้อมจัดแคมเปญพิเศษเพื่อขอบคุณตัวแทนและผู้ใช้สินค้า ภายใต้แบรนด์ theicon Group มาอย่างต่อเนื่อง จากแนวคิดที่มุ่งมั่นตั้งใจ สร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เติมเต็มนวัตกรรมใหม่เพื่อผู้บริโภค และให้ความสำคัญต่อการต่อยอดความสำเร็จ ทั้งในรูปแบบกิจกรรม ซี เอส อาร์ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ตอกย้ำความน่าเชื่อถือ ด้วยการคว้านักร้องนักแสดงชื่อดังอันดับหนึ่งของไทย คุณโดมปกรณ์ลำ มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์บูมกลูตาช็อต คุณบอยปกรณ์มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซิปเวย์โปรตีนพลัส และล่าสุดคุณป้องณวัฒน์นักแสดงชื่อดังของเมืองไทย มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวใหม่ล่าสุดอย่างบูมวิตซี พร้อมเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชน คุณกันกันตถาวร มาทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราว ข่าวสาร รวมถึงข้อมูลต่างๆ และดูแลภาพรวมการสื่อสารองค์กรทั้งภายในและภายนอก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก้าวสู่แบรนด์อาหารเสริมอันดับหนึ่ง สร้างยอดขายมากกว่า สี่พัน ล้านบาท และขยายธุรกิจออกสู่ตลาดต่างประเทศ พร้อมทั้งตั้งเป้าหมายทะยานสู่ยอดขาย หนึ่งหมื่น ล้านบาท ภายในระยะเวลา ห้า ปี theicon Group เป็นบริษัทที่ปลอดหนี้ในระบบหรือ Debt Free Company มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น มีความมั่นคงทางการเงิน สามารถบริหารจัดการต้นทุนและสร้างกำไรให้เติบโตอย่างต่อ